สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับเราก็จะมาว่ากันด้วยเรื่องของนักเตะคนหนึ่งครับนั่นก็คือมาคัส แรชฟอร์ดครับซึ่งบทความนี้ไม่ใช่ผมคิดขึ้นมาเองนะเป็นแฟนบอลคนหนึ่งฝั่งอาร์เจนตินาครับซึ่งเขาก็ได้ให้นิยามบทนี้ไว้อย่างสุดยอดเลยครับนายรู้ตัวไหมมาคัส แรชฟอร์ดคุณอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ขับรถ BMW ในช่วงสุดสัปดาห์และสนุกไปกับกลุ่มสาวๆคุณกินอาหารเพื่อสุขภาพทุกวันรวมถึงวันก่อนเกมการแข่งขันคุณนอนหลับอย่างสบายมากในโรงแรมระดับ 5 ดาวคุณใช้เวลา 24 ชั่วโมงนอนเกาไข่ของคุณอย่างสบายใจว่างๆก็นั่งเล่นเกมไปซะรองเท้าที่คุณใส่มีราคา 600 500 300 ล้านเหรียญสหรัฐคุณได้รับการดูแลด้วยนักกายภาพบำบัดคุณกินอาหารชั้นเลิศและออกกำลังกายได้อย่างถูกต้องถูกวิธีของคุณใช้มันของที่คุณใช้เนี่ยมันระดับดีทั้งนั้นถามว่าคุณได้อะไรคุณได้ทุกอย่างที่ดีที่สุดไงทุกอย่างที่คุณใช้มันแพงและยับแต่คุณเอาแต่ก้มหน้าก้มตาเลี้ยงบอลไปทั่ววิ่งอย่างไร้จุดหมายเหมือนไก่ไม่มีหัวบางครั้งก็เดินทำหน้าเหมือนคนโดนบังคับให้ลงเล่นพอทำอะไรไม่ได้มากคุณก็หลับหูหลับตายิงทิ้งจากทุกที่ของสนามราวกับว่าคุณเป็นโรนัลโดหรืออะไรสักอย่างและคุณก็ทำตัวไร้ประโยชน์เหมือนกับขยะให้เห็นในทุกสัปดาห์นี่คือทั้งหมดที่เราได้จากคุณครับถ้าคุณเปลี่ยนความคิดบางมุมมองตั้งใจเล่นเพื่อทีมไม่ใช่ตัวเองสุดท้ายก็ไม่มีใครวิจารณ์คุณในแง่ลบหรือเหยียดหยามคุณแล้วและสุดท้ายพวกเรามีสิทธิ์ทุกประการที่จะวิพากษ์วิจารณ์ฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ของคุณมีสิทธิ์มากพอที่จะบอกให้คุณแสดงความมุ่งมั่นต่อสโมสรที่จ่ายเงินให้คุณทุกสัปดาห์จำนวน 350,000 ปอนด์นะครับถ้าคุณคิดว่าทำไม่ได้หรือว่าทุกวันนี้คุณทำได้ดีที่สุดแล้วก็ขอให้โชคดีและไสหัวออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้เร็วซะเนี่ยนะครับความตัดตั้นใจอึดอัดใจของแฟนบอลคนหนึ่งฝั่งอาร์เจนตินาซึ่งเชื่อเหลือเกินครับว่าบทความนี้ถูกใจเด็กผีทุกหมู่เหล่าครับเป็นไงบ้างครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับมาคัส แรชฟอร์ดสามารถพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ